เอ็กซ์-อัศนัยเทศวงศ์ถือฤกษ์ดีกลับเข้าวงการแข่งรถอีกครั้ง โดยใช้พื้นที่ของร้านเคซีดิฟถนนหทัยราษฎร์จัดงานเปิดตัวทีมแข่งรถในนาม YEDKAE Team โดยมีนักแข่งรถฝีมือดี อาร์ตรณชัยร่วมทีม พร้อมด้วยสาววรรณสาทองวิเศษ รับหน้าที่ผู้จัดการทีม และเปิดตัวนักแข่งหน้าใหม่ฝีมือไม่ธรรมดา อายุเพียง 12 ปี น้องลีโอ เด็กชายเชียนพวัชรพิน และออสติน นายนำโชควัชรพิน โดยมีป๊อกโคตรสวิตปิยสกุลแก้ว รับหน้าที่พิธีกร เชิญหนุ่ม X มาเล่าถึงที่มาที่ไปของ YEDKAE Team พร้อมเปิดตัวนักแข่งรุ่นใหม่ โดยมีเพื่อนๆนักแสดง และเหล่าคนบันเทิงที่มาร่วมแสดงความยินดีและให้กำลังใจอย่างคับคั่ง
ครับพวกเราทีมเย้
เย้
ก็เป็นแรงบันดาลใจครับทั้งสองฝ่ายทั้งน้องลีโอนะครับแล้วก็คุณบีมศรัณยูด้วยนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วผมเองอ่ะ ไม่เคยสัมผัสกีฬามอเตอร์สปอร์ตในสนามเลยนะครับ ก็ได้คุณบีมเป็นกุนซือให้นะครับ แล้วก็แรงบันดาลใจกับเพื่อนๆนะครับที่รวมตัวกันสร้างทีมนี้ขึ้นมาครับ จริง ๆ แล้วมันถูกเรียกมาตั้งแต่เด็กครับ เพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าผมคือบุตรชายของคุณพ่อหม่อมเหยินตอนนี้คุณพ่อเนี่ยบวชเป็นพระ แล้วผมว่าเป็นคนที่เวลาเขินทุกครั้งที่เวลาใครจะเรียกผมว่าหม่อม ผมก็เลยอยากให้เรียกผมอะไรที่มันแปลกๆแหวกแนวแรงจี๊ดจ๊าดไปเลย
อืม
ผมเลยชอบคำนี้มากที่สุดครับ
อืม
ก็เลยติดตัวมาเป็นเอ็กเยเคฮะ ครับผม
ดีใจมากครับ ก็ได้รับความเขาเรียกว่าอะไรอะเชื่อใจจากพี่เอ็กซ์และทีมทุกคนเนาะแล้วบีมก็ enjoy มากเพราะบีมแข่งขันอยู่แล้วนะครับ ในงาน PT หรือว่าเนี่ย active มา 5-6 ปีก็จะเอาทีมเนี้ยไปแจมด้วยกัน แล้วเมื่อกี้ก็ได้ test รถแล้ว รถขับดีมาก จูนได้ดีละเอียดแล้วรถใหม่กิ๊บเลย ผมว่าตัวผมยังสกปรกกว่ารถอีกตอนเนี้ย
ไม่ใช่
รถสะอาดมากข้างในอะฮะอืม
ฮะ
ครับ
ค่ะของสาเนี่ยก็ได้รับเกียรติจากพี่เอกเขานะคะ ให้มาดูส่วนของในเรื่องของตารางแข่งนะคะ แล้วก็ในเรื่องของที่แบบว่าเราจะต้องแข่งยังไงบ้างมีอะไรบ้าง ก็คือต้องบอกว่าเป็นผู้จัดการนะคะก็ดูต้องดูแลกันไปหมดนี่แหละค่ะนะคะ แต่อย่างหนึ่งนะคะ บอกเลยหน้าที่สำคัญของสาคือต้องบอกให้ทุกคนนะคะ เข้า1 ใน 3ให้ได้ ถ้าไม่เข้า1 ใน 3ไม่ต้องกลับบ้านนะคะ
โอ้โห
<laughs> โหย manager โหดมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ให้กลับบ้านด้วย
ไม่ให้กลับบ้านค่ะให้
เออ
เดี๋ยวทุกวันนี้คุณอาร์ตก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านอยู่
นอนสนามเลย
ไม่ได้นอนในบ้านนะนอนนอกบ้านตลอด
เนี่ย
อ้าวคุณรู้ไหมเขาเข้าเส้นชัยทุกครั้ง
ครับ
เหรอ
ดิฉันแค่กระซิบประโยคเดียว
ว่า
ถ้าไม่ได้ที่2ที่1ไม่ต้องกลับบ้าน
อ่า อ่
โอ
เพราะเขาก็
้
า
เข้าตลอดไงก็ได้กลับบ้าน
อ๋อได้กลับบ้านนี่มาที่เป็นที่มาที่ไป
มันต้องมีแรงบันดาลใจเนอะพี่บีม
อ่
อ่
เนาะ
าแต่ถ้าพี่เอ็กซ์จะขับเร็วนะฮะ
า
ต้องให้โทรมาบอก เฮ้ยเมียไม่อยู่
เอ
อ่า
อจะเร็วผิดปกตินะ
โอ้โห
ต้องรู้ใจกันและกันค่ะ
จริงๆก็มีรุ่น junior อยู่ครับ เดี๋ยวจะให้พี่บีมเขาดูตารางเพราะว่าพี่บีมเขาจะแบบกุนซือรุ่นเรื่องพวกนี้มากๆนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวในการเนี้ยหลังจากนี้ไป พวกเราก็คงจะต้องเคี่ยวเข็นน้องอย่างเป็นทางการอย่างจริงจัง จริงๆเขามีฝีไม้ลายมืออยู่แล้วน้องลีโอนะครับ รวมไปถึงก็คืออันนี้พอลงสนามเสร็จปั๊บเราจะทำรถ drift ด้วย
อืม
ก็เดี๋ยวจะให้น้องเอ็ม drift
ค่ะ
อืม
ใช่ครับผม
เราก็มีสองสาย
ครบวงจร
ครบวงจร
เลยค่ะเอาให้มันๆไปเลย
ใช่ครับผมจริงๆแรงบันดาลใจผมนะ
ครับ
คนนี้เลย
หาเรื่อง
คนนี้
วันๆหาแต่เรื่องครับผม นี่แหละครับ
<laughs> นี่แหละครับเขาเป็นน้องที่น่ารักมาก และจริง ๆ แล้วเขาไม่ห่วงวิชาเลย เขาอยากให้ทุกคนอ่ะมามันกับเขา
ครับ
และพลังเทียบเท่ากันเลย
อืม
ถ้าอะไรที่บอกได้คือเขาบอกหมด
ใช่
อ่า
เขาเปิดหมดครับ จริง ๆเขาไม่มีหมกเลย เขาก็บอกพี่ทำอย่างนี้อย่างนี้นะ แต่ก่อนที่พี่จะมาหาผมใน ซูเปอร์เทอร์โบเนี่ย พี่ไต่เต้าจากตรงนี้ก่อน ค่อยๆมา เดี๋ยวผมไปรอที่สนามช้าง
นี
นี่
เราไปด้วยกันค่ะ
ครับ
รู้สึกดีใจครับ อ่า
ขึ้นไป
ใช่ครับรู้สึกดีใจ สัญญาครับ
สัญญานะเราต้องสัญญากันแล้วนะ
1 ใน 10
เฮ้ย มีแค่ห้า
1 ใน 5
1 ใน
เออ
5โอเค
ก็โหดครับ
<laughs>
ตื่นเต้นครับผมก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
เออเป็นอย่างเดียวเลย เดี๋ยวทำให้ดีที่สุดนะ
ครับผม
ทางนี้เขาจะเตรียมไปทาง drift ครับ
อืมดี
ก็นี่แหละเดี๋ยวพี่บีมกับอาร์ตเนี่ยเราก็
ครับ
ผ่าน drift กันมาหมดแล้ว จริงๆอาร์ตกับพี่บีมเราน่าจะขับมาทุกประเภทแล้วนะพี่นะ
ครับผม
ทุกประเภทแล้วก็ตอนนี้เหมือนเราก็จะคลายตะขาบให้กับรุ่นน้องๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวสนามแรกที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราคงได้ว่ากันนะพี่นะ
ได้ครับนะ
ครับผม
ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชน ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ทุกท่านที่ติดตามเราไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิง แล้วก็กีฬามอเตอร์สปอร์ต ขอบคุณที่เปิดโอกาสให้ทีมเล็กๆ พวกเราได้กลับมาเขาเรียกว่าอะไรกลับมาคืนสู่เหย้า
ครับ
นะฮะอีกครั้งหนึ่งนะฮะชื่อทีมมันอาจจะดูรุนแรงไปหน่อย แต่พวกเราน่ารักนะครับ
ครับ
จริง ๆ แล้วมันอาจจะแบบว่า ขอให้เรียกเป็นคำอุทานดีกว่า อย่างเมื่อกี้ที่ลั่นๆอ่ะปุ้งปังปุ้งปังเย็ดเข้อะไรกันวะ
อ่า
อยากให้มันเป็นคำอุทานแบบนี้ซะมากกว่า
เออ
ครับ
แต่เราก็อาจจะทำน่ารักก็ได้ไงเย็ดเข้อะไรอย่างเงี้ยเอ้
นะครับ เย็ดเข ใช
แล้
่
อ
วจุดหลักจริงๆอ่ะพวกเราอ่ะครับคืออยากจะเป็น นักแข่งที่ทีมหนึ่งที่จะนำพานะครับให้กับเด็กรุ่นหลังหรือว่าวัยรุ่นที่กำลังคึกคะนอง
อืมอืม
ครับ
ที่ไปแข่งตามท้องถนนหรืออะไรเงี้ยผมแนะนำว่าเฮ้ยมาหาพวกเราได้นะ
ครับ
ครับ
เข้ามาคุยกันแล้วเราจะพาไปวิ่งในสนามกันดีกว่า
ใช
ใช่
่
มัน
แบบถูกต้องแล้วก็ปลอดภัย
มันสนุกกว่าจริงคือมันวัดกันฝีมือจริงๆรถแรงจริงๆแล้วก็ได้ทักษะจริงๆนะพี่บินนะ
ครับ
ครับ
ครับ